ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คือคุณค่าพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนพึงมีอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะมีความแตกต่างกันในด้านของเชื้อชาติ ศาสนา ฐานะ หรือความคิดเห็นที่ต่างกัน ทุกคนสมควรได้รับการปฏิบัติด้วยความเคารพ ในฐานะนักศึกษา เราอาจจะยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมในระดับใหญ่ได้ แต่สามารถเริ่มจากเรื่องเล็กๆ ใกล้ตัว เช่น การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างกัน การไม่ใช้คำพูดดูถูก เหยียดหยาม หรือกลั่นแกล้งผู้อื่น รวมถึงการไม่เพิกเฉยเมื่อเห็นการละเมิดสิทธิหรือศักดิ์ศรีของผู้อื่น นอกจากนี้ การใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างมีสติ และความรับผิดชอบ ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญของการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เพราะคำพูดหรือข้อความเพียงไม่กี่คำอาจสร้างบาดแผลทางจิตใจให้กับผู้อื่นได้ ดังนั้น การเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัว แต่เริ่มได้จากทัศนคติและการกระทำของเราทุกคนในชีวิตประจำวัน